มาที่สาวสวยคนนี้กันบ้างนะคะสำหรับสาวเจนนิษฐ์คุณผู้ชมค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงมากความสามารถ แล้วก็ใครที่ได้ติดตามเนี่ยผลงานของเธอจะรู้สึกว่าเอ้ยเธอก็เป็นหนึ่งคนที่โดดเด่นอยู่เหมือนกัน แต่เกิดดราม่าหลังจากงานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ล่าสุดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเธอหลุดโผได้ไงสำหรับนักแสดงนำหญิงนะคะ ซึ่งความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันเลยค่ะ
ก็มีตอนแรกก็มีแปลกใจบ้างค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของปัจจัยเอ่อปัจจัยหลาย ๆ อย่างหนูก็เข้าใจว่าเออความสามารถของเราก็อาจจะ
เดี๋ยวจอดตรงนี้นะครับถ่ายภาพก่อนนะ
เอ่อไม่ได้ตรงกับ
จอดตรงนี้ก่อนนะ
เอ่อปัจจัยที่กรรมการเขาคัดเลือกไว้ค่ะ
ตรงนี้นะครับอ่าถ่ายภาพ
ก็เลยไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า
ยิ้มหน่อยครับ
ก็ยังภูมิใจกับหนังเรื่องนี้ที่ทำออกมา
มันจะเห็นไหมเนี่ยใส่แมสเนี่ย
แล้วก็หวังว่าในอนาคตก็จะทำผลงานให้ดีกว่านี้ขึ้นไปอีกค่ะ ก็ส่วนตัวยังรู้สึกว่าก็ยังพัฒนาได้มากกว่านี้ค่ะอ๋อไม่ค่ะ จริง ๆ มันก็มีหลายครั้งที่หนูก็เข้าชิงแล้วก็ไม่ได้รางวัลหรือว่าไม่ได้เข้าชิงก็เป็นเรื่องปกติค่ะ
เดี๋ยวงานของเราจะเริ่มในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าแล้ว
และคุณผู้ชมก็สามารถชมการถ่ายทอดนะคะผ่านทางช่อง Workpoint ที
ก็สำหรับสิกมันเป็นโอกาสใหญ่มากๆเลยค่ะ หนูเอง ก็รู้สึกกังวลพอสมควรเลยเพราะว่าคนที่สิกได้ไปเจอก็เป็นรุ่นพี่ในวงการภาพยนตร์ที่
วีนะคะในช่องยี่สิบสามในเวลายี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่
เชิญเลย
เชิญ
า
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เรียกว่าเป็นรุ่นพี่ที่แบบ
รุ่นใหญ่ที่แบบเก่งๆกันมากเลย
เออใช่รุ่นใหญ่มากพอสมควรเลยสิกก็เลยแบบว่าอยากจะทำให้เต็มที่ในครั้งนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ อยากจะให้พี่คงเดชได้ภูมิใจกับพวกเราด้วย
คาดหวังกับผลที่จะได้ไหมฮะ
จริงๆก็ไม่เลยค่ะ เพราะว่าแค่ได้มีโอกาสที่มีชื่อเข้าชิงสิกก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วค่ะ
เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ คุณต้นหอมครับ ที่ทำให้รู้สึกว่า เป็นศาลพระภูมิรู้สึกยังไงนะฮะ
ทำไมคะ
คะ
คือเรายืนแล้วก็มีเด็กเดินผ่านไหว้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 
จริงๆเขาเรียกว่าไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังแต่ว่าเราก็แอบหวังค่ะ <laughs> ค่ะถ้าได้ก็
คือเราไปสิบปีที่แล้วเราเจอใครเราจะยกมือไหว้กันเลย
ถูกต้องครับ
ดีถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะอ๋อได้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ทุกทุกๆคนชอบหนังแล้วก็ชอบที่การแสดงของพวกเรานะคะ ก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราไปเรื่อยๆแล้วก็ฝากให้กำลังใจภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยค่ะ Where We Belong ค่ะ
วันนี้เราก็จะมีดารา
ก็เรียกได้ว่านะคะเธอก็ไม่ได้แบบคือไม่ได้อยากให้แบบเกิดดราม่าอะไรแบบนี้แหละ
ไม่นอย ตัวเขาเองก็ไม่ได้นอย
เขาก็ไม่ได้นอยอะไรเขาก็ไม่ได้คิดว่าเออไม่ได้คาดหวังว่าเอ้ยจะต้องได้นะจะต้องติดผลจะต้องอะไรเขาก็แบบว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่คนก็แค่แบบมาดราม่าเพราะว่าอาจจะแบบรู้สึกเสียดายจังเลยความสามารถดีเล่นดีอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะแบบได้ได้รางวัลนี้ไปอะไรอย่างงี้นะคะแต่ตัวเธอเองเนี่ยก็ไม่ได้นอยอะไรนะ
อืม เออ ด้วยว่าอาจจะแฟนคลับเนี่ยเห็นว่าสาวเจนิษฐ์เนี่ยรับรางวัลทุกเวทีเลยไง
อืม ค่ะ ค่ะ
เนาะทั้งเวทีในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย
อืม
แต่ครั้งนี้เขาบอกว่าก็มันก็ยิ่งทำให้เขาต้องพัฒนาฝีมือขึ้นไปเรื่อยๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะกับน้องเจนนิสนะคะ
ถูกต้องค่ะ